เบลล่าเคลื่อนไหวหลังเวียร์ควงสาวผมสั้นเปิดตัวกลางสนามบิน สวัสดีครับคุณผู้ชมจากกรณีที่ภาพหลุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้นกลางสนามบิน ซึ่งงานนี้นะมีชาวเน็ตลือกันว่านะครับว่าสาวผมสั้นคนดังกล่าวเป็นคนเดียวกันกับที่เวียร์พาไปดูที่นะครับหลังจากที่เลิกกับอดีตแฟนสาวเบลล่ารานีอีกด้วยนะครับต่อมานะครับทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาเผยภาพสาวผมสั้นปริศนาที่ลือว่าเป็นแฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์อีกทั้งยังเป็นภาพที่นั่งคู่ไปรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกันที่ร้านดังแห่งหนึ่งซึ่งงานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตสงสัยเป็นอย่างมากว่าสาวปริศนารายดังกล่าวใช่แฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์หรือไม่นะครับแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่ทีมงานเท่านั้นความจริงจะเป็นเช่นไรนะครับก็คงต้องรอฟังจากปากของหนุ่มเวียร์อีกครั้งนะครับและล่าสุดนะครับหลังจากที่ไปส่องอินสตาแกรมของสาวเบลล่าอดีตแฟนสาวของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับก็ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าทั้งคู่นะครับได้ยุติความสัมพันธ์ลงแล้วเหลือเพียงแค่พี่น้องเท่านั้นก็ได้พบว่านะครับสาวเบลล่าเคลื่อนไหวล่าสุดใน ไอ จี Story อีกด้วยนะครับเป็นการโปรโมทคลิปที่ถ่ายอยู่นะครับลง YouTube หลังจากที่ออกมาประกาศว่าเบลล่านั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับสื่อทุกสื่อก็พุ่งเป้าไปที่สาวคนดังกล่าวนะครับที่ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับหนุ่มเวียร์นะครับว่าเขาคนนั้นคือใครและชาวเน็ตหลายคนก็อยากจะเผือกใช่หรือเปล่าที่กำลังจะเปิดตัวแฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์หรืออาจจะเป็นแค่ทีมงานหรือคนรู้จักนะครับเอาเป็นว่าก็เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง